วางมือถือลงเดี๋ยวนี้ครับ ถ้าคุณกำลังจะกดซื้อทองคำในบ่ายวันศุกร์ คุณกำลังเดินเข้าสู่โซนสังหารที่รายย่อยหมดตัวกันมากที่สุด ฟังผมนะ สถาบันการเงินระดับโลก กองทุน hedge fund พวกเขาไม่ถือออเดอร์ข้ามสัปดาห์หากไม่จำเป็น บ่ายวันศุกร์คือเวลาที่พวกเขา take profit หรือเทขายทำกำไรเพื่อปิดบัญชี ราคาทองที่พุ่งมาทั้งสัปดาห์ มักจะถูกทุบให้ร่วงลงมาในไม่กี่นาทีก่อนตลาดปิด แถมค่า Spread หรือส่วนต่างราคาในช่วงนี้จะถ่างกว้างที่สุด คุณซื้อปุ๊บ คุณติดลบปั๊บ นี่คือกฎเหล็กของ Wall Street ที่ไม่มีใครบอกคุณ การซื้อบ่ายวันศุกร์คือการรับมีดที่กำลังร่วงครับ ใจเย็นๆ กำเงินของคุณไว้ รอให้ตลาดเปิดเช้าวันจันทร์ ให้ฝุ่นมันจางก่อน แล้วคุณจะได้ของดีในราคาที่ยุติธรรมกว่า ใครเคยติดดอยเพราะซื้อวันศุกร์บ้าง สารภาพมาในคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะไปบอกวิธีแก้พอร์ตให้ครับ